ชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักเดือนธันวาคม หกแปด นี้นะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ คนโสด เริ่มต้นที่คนโสดแล้วเราจะต่อไปที่คนมีคู่หรือเป็นแฟนหรือแต่งงานกันนะคะ ชาวราศีสิงห์สถานการณ์ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คุณเหมือนบางครั้งอ่ะ คุณทำตัวเองให้มีความสุข นะคะ แล้วคุณจะดึงดูดคู่ คู่ คู่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณเอง คุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นวิ่งตามความรักความสัมพันธ์ให้มากนะคะ ไม่ต้องไปทำตัวเองให้มีความสุขอะ แล้วมันจะเป็นแรงดึงดูดแล้วก็ปล่อยพลังงานบวกๆออกไปนะคะ มันจะดึงดูดฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในชีวิตของคุณได้เจอคู่ที่ดีเองนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอพวกเฒ่าแก่เจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าหรือคนที่ค่อนข้างมียศมีตำแหน่งมีภาระหน้าที่การงานที่ค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์นะ แต่บางครั้งมันต้องแลกนะ มันต้องแลก ถ้าเขามีภาระหน้าที่ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบ เขาอาจจะช่วงแรกเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณก็ต้องให้โอกาสเขา หรือบางครั้งตัวคุณเองมีภาระหน้าที่มาก จนไม่สามารถที่จะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรเงี้ย พยายามพูดสื่อสารให้เข้าใจให้ชัดเจนนะ ถ้าคุณสื่อสารผิดนะ เขาอาจจะว่าคิดว่าคุณมีคู่หรือมีแฟนมีสามีมีภรรยาอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสื่อสารถูกต้องนะ เขาจะเข้าใจว่าอ๋อคุณกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงทางการเงิน สร้างรากฐานชีวิตก่อนที่จะสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย สื่อสารออกไปให้ชัดเจนนะคะ ชาวราศีพิจิก อ่ะตัวเดียวชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ บางท่านอาจจะ ถ้าถามว่าก็มีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาติเช่นกันนะ อาจจะได้เดินทางเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาชวนคุณไปเยี่ยมบ้านเขา อาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ยังไม่ใช่ต่างประเทศ อาจจะเจอคนภาคเหนือ ภาคเหนือชวนคุณไป คุณอาจจะเป็นคนภาคใต้ อาจจะเจอคนภาคกลางกลาง อาจจะเจออีสานอะไรเงี้ย ลองไปเปิดหูเปิดตากับเรื่องเรียกว่าอะไร บรรยากาศใหม่ๆ คุณอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ ก็ได้ คุณอาจจะได้รู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ ก็ลองดูนะคะ แต่ทั้งนี้การไปพยายามคบกันอย่างเปิดเผยนะคะ อย่าเหมือนกับอย่าแอบลักลอบอะไรไปอะนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้บางครั้งคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ตัดสินใจดีถ้าเป็นไปได้ช่วงแรกๆจะไปไหนมาไหนกับใครก็ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรับทราบไว้ด้วยนะคะ อย่าแอบไปโดยที่ไม่บอกใครนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็ มาทุกรูปแบบแล้วสังคมมันก็อันตรายแต่ถ้าคุณไว้ใจเขาได้ระดับหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวกับคู่ของคุณด้วยกับคนที่ใช่อ่ะต่อไปขอคนที่มีคู่เป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วสถานการณ์ทั่วไปเป็นอย่างไร นะคะเหมือนเหมือนคุณกับเขาพยายามกำลังที่จะพยายามสร้างความรักความสัมพันธ์ต่าง ต่างฝ่ายต่างพยายามคือคือคุณและคู่ของคุณอะชาวราศีสิงห์มีความรักในอุดมคติในอุดมการณ์ในเรื่องครอบครัวในการใช้ชีวิตคู่คุณตั้งเป้าหมายว่าอยากให้มันเป็นชีวิตคู่ที่อบอุ่น อะไรเนี่ยครอบครัวอบอุ่นมีความสุข นะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เหมือนกำลังปูรากฐานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องชีวิตคู่อะไรเงี้ย เป้าหมายคุณกับเขาค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่าหวาดกลัวเลย <laughs> นะคะไพ่บอกอย่าหวาดกลัวเลยคุณต้องกล้า กล้าที่จะ พูดกล้าที่จะแสดงกล้าที่จะเหมือนกับบางครั้งอ่ะคุณต้องกล้าที่จะแสดงตัวตนให้เขาเห็นให้อีกฝ่ายเห็นด้วยนะ นะคะเพราะว่าถ้าคุณถ้าคุณไม่กล้านะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่รู้จะปรับตัวยังไงกับคุณหรือบางครั้งคุณก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าคุณต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะอย่าหวาดกลัวเลยสุดท้ายคุณกับเขาจะสมหวัง สมหวังนะเป็นคู่ที่นำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและจะอาจดีไม่ดีถ้าใครที่เป็นคู่บุญบารมีกันอยู่แล้วจะนำพากันไปซึ่งพบโชคลาภความรุ่งเรืองรุ่งเขาเรียกอะไรรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงานการเงินครอบครัวเศรษฐกิจเรื่องการเงินอะไรเงี้ยถ้าเจอคู่ที่ดีนะไปด้วยกันนำพากันจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันด้วยนะคะ